สบายดีโปมีหอย่งสร้างอันีส่องนจบอยู่อันตื่มาตั้งไกลเมื่อกี้เนี่ยมีเส้นรกลับอ่ะสร้างอย่างเดยรับชาลวก่ยเจอชาบิวไม่ได้ยังว่าอ่านวัวได้วันวัวนาดเอออ่านวัวุดนะแล้วก็เมื่อตีนี้ มาแล้ก็หมดโดนๆเขาก็ได้กินค่นินเนาะเราไม่ได้มากินมือเนาะที่มคือโดนเอกมากินวมนีเมนี้อาณา้องเฮียนพึ้นฮักคเลยว่าพาน้องมาเลาะนนึ่งเปิดหูเปิดตาเดินๆในออมเหงื่อยเนวันรากมากคเดียวกันอยากให้ได้แล้วอกไปจะได้ตุ้งนี่นี่มีอะได้ตุ้ น่สายตุแท้เบิ้งดูกระเป๋เบิ้งกระเป๋านี่ไง่ามีเงินจะก่มีเงินจะกิเลยเนาะใบเงินขนาดโอ้มีบิ๊กนะเขาหมาว่าอนเขาหมาว่ามาตุดแท้สายตุดนมเงินถือกระเป๋านมาพันน่งก็ไ่ได้ถือมา่ไม่เลยบ่มีบ่ได้ตัวอกคน นี่เด็กบุญญิกดหรือเฮ่ก็กมีนนขนมอมกับกระเจนะอืมอันแต่คนสมัยนี้เขบาบุกพาเงินแล้วก็มีเงินอีิรินะขอตู้พวกมีเงินอิลีเด้อทุกคนเด้อจ่ายหมดแล้วจ่ายหมดแล้วมีแต่ตูได้กินแล้วกะเมื่อแรงกะบ,บุกินข้าวเช้าเออ ขึมาเมือแรงก็มือแรงม็ขึนเ้าแรงกินอันเดีวประหยัดงบนกน้อยโ่เชีวิกินเนะน้ำจืดๆดะที่นีเดี๋ยวไปเบิ้องตันอืนต่อ